你好，我叫格子，今天我来教汉语。
เขาทำได้ เราพูด ใจถึง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อพั้นช์ วันนี้หนูจะมาสอนภาษาจีนบทเกี่ยวกับอาหารค่ะ คำแรก
แต่
คำว่า
สิทธิ
เจียวจือ แปลว่า
นี่
เกี๊ยวค่ะ ต่อไปคำว่าเซาไหม้แปลว่าขนมจีน เอ้ยขนมจีบ
นี่ไงพี่
ต่อไปโต้ฝูแปลว่าเต้าหู้
แต่พี่เลือกได้พี่ นี่ไงพี่ตัวพี่เลือกได้
ต่อไป กัวกัว แปลว่าสุกี้หม้อไฟ
หนูจะสักเสียหัวใจ นี่ไง
ต่อไป
เลือกตัวได้
สวนล่าทัง แปลว่าต้มยำกุ้ง
มีตัวอะไรบ้าง มีตัวอะไรก็ได้
ต่อไปคำว่า
ให้พี่สองครั้ง
พี่ก็ทำให้ตายก่อนดีพี่จะได้เลือกตัว
ปีซ่าติ่งแปลว่าพิซซ่า
ไม่เอาเสียหัวใจสิ
ไม่ใช่
ต่อไปคำว่า เฉียวเคอรี่ แปลว่า
เสียง
ช็อกโกแลตค่ะ ต่อไปคำว่าจ๋าสู่เถียว แปลว่าเฟรนช์ฟราย ต่อไปคำว่า หนิวเจียวเปา แปลว่าครัวซอง ต่อไปคำว่าไทซื่อเฉาเมี่ยน แปลว่าผัดไทย เสียเสียค่ะ